ข่าวดี ครม.อนุมัติแล้ว อนุมัติแจกเงินเยียวยาอีก 1 กลุ่ม ในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ จ่ายต่อเนื่องอีก 6 เดือน ได้เงินแน่นอน เช็คสิทธิ์เยียวยาด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าครม.นะคะ ก็ได้ทำการอนุมัติแล้วนะคะ อนุมัติการแจกเงินเยียวยาในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ เพิ่มเติมอีก 1 โครงการนะคะ และก็จะจ่ายต่อเนื่องออกไปอีกเป็นระยะเวลา 6 เดือนเลยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ฟังให้จบนะคะ จะได้รู้และก็เข้าใจนะคะว่าทางรัฐบาลช่วยกลุ่มไหนอยู่นะคะ ซึ่งเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.นะคะก็ได้มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 โดยประกันรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะทั้งนี้นะคะสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไปนะคะที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน 25 ไร่ ระยะเวลาประกันรายได้จำนวน 6 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 ก็จะแบ่งจ่ายเป็น 6 งวด เริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีชาวสวนยางงวดแรกในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นี้นะคะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 นั้นนะคะ ก็มีเงื่อนไขดังนี้นะคะการประกันรายได้ให้เกษตรกรชาวสวนยางที่ขึ้นทะเบียนและแจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จำนวน 1,834,087 รายนะคะ คิดเป็นพื้นที่จำนวน 18,286,186 ไร่นะคะ สวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไปที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน 25 ไร่นะคะ ระยะเวลาประกันรายได้จำนวน 6 เดือนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 ซึ่งก็แบ่งจ่ายเป็น 6 งวดนะคะ และเริ่มจ่ายเงินเข้าบัญชีชาวสวนยางงวดแรกในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ตามรายงานการระบุการกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้ก็มีดังนี้นะคะ ผลผลิตยางแห้ง DRC 100% จำนวน 20 กิโลกรัมต่อไร่ ผลผลิตยางก้อนถ้วย DRC 50% จำนวน 40 กิโลกรัมต่อไร่แบ่งสัดส่วนรายได้เจ้าของสวนร้อยละ 60 และคนกรีดยางร้อยละ 40 นะคะ ในส่วนของราคายางที่ประกันรายได้แบ่งตามประเภทดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% 57 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 20% 23 บาทต่อกิโลกรัม ใช้วงเงินงบประมาณรวม 10,042 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้นะคะเกษตรกรก็สามารถตรวจสอบสถานะของตัวเองได้ที่เว็บไซต์ของการยางแห่งประเทศไทยนะคะ นี่นะคะก็คือ 1 โครงการนะคะที่ทางครม.นะคะก็ได้อนุมัติแล้วนะคะ โดยจะจ่ายเงินงวดแรกในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการประกันรายได้ให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ